สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า ตำแตงน้ำเจิ่งค่ะ โอ้ย แซ่บแซ่บ แล้วก็ปลาแซลมอนย่างนะคะ หัวก็ออกมาจากเตาฮ้อนๆ จ้ะ เอาวางไว้หม่องนี้หนึ่งชิ้นก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะไปโซกน้ำปลาแดก เดี๋ยวเด็กน้อยจะวิ่งมาตำแล้วแบบว่าเผ็ดกินไม่ได้นะคะ แล้วก็จะเกลียดปลาร้าไปตลอดชีวิต <laughs> นางจะจำเวลาอะไรที่เขาบ่แยกบ่ออกนะว่ามันคืออีหยัง สิไปเหมารวมว่าปลาแซลมอนน้ำปลาร้าตลอดก็บ่ได้อีก ต้องแยกไว้ก่อน แซ่บ สดมาก ซื้อมาจากร้านซีฟู้ดโดยเฉพาะ ไปขี่รถเล่นริมทะเลจ้ะ ก็เลยจอด ร้านเขาขายฟิชแอนด์ชิพไหมจ้ะ แล้วก็มีปลาแยกขายพร้อม พลาดบ่ได้ก็คือน้ำซุป ตักมากินพร้อม วนอยู่นี่แหละ ตำมะกอ ตำหมากแตงอยู่นี่แหละค่ะ ของโปรดนาง เบื่อมะกอก็เปลี่ยนมากินหมากแตง เบื่อหมากแตงก็กินตำถั่วนะจ๊ะ กินเป็นแก้ว ของมัก แซ่บ ส่วนท้องสิแซ่บหลายเด้อจ้ะ นั่งเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินตามเคย แดดกำลังส่องมาทางนี้ สะระแหน่หลังบ้าน ยอดงามงาม แต่ว่าบ่หลายจ้ะ ได้สมอเลยอะ ไปบางส่วน มาอยู่บ้าน 3 อาทิตย์ ฝนบ่ตก รอดชีวิตมาก็บุญแล้วเขาว่า <laughs> รอดชีวิตก็บุญแล้วจ้า อร่อยจริงจังเธอ ปกติตำมะละกอ แซ่บคัก สวยไปเลยจ้ะ นัวแฮง ผักกะหลังบ้าน มะเขือกะหลังบ้าน เก็บมา หม่องใดนี่ แซ่บ ถ้าได้กินผักแล้วคุณจะติดใจ ถ้าในมักกินผักก็กินเนื้อสัตว์ได้ แต่ว่าก็ต้องกินบ้าง ร่างกายต้องการโปรตีน เหนียวดีคัก อันนี้ยอดถั่วลันเตาจ้ะ สโนว์พี แซ่บ กินแล้วติดใจแล้วจ้ะ กินกับแจ่วทั้งแซ่บ แจ่วปลาทู แซ่บหลาย แซ่บหลายจ้า ขนมเส้นสดบีบมาแล้วนี่ จากหม้อแล้วจากห่อ ต้มปุ๊บล้างปั๊บ ต้มน้ำร้อนน็อกน้ำเย็น เส้นเหนียวนุ่มปั๊วปังปุริเย บ่ได้ขายนะคะ เว้าเล่นเว้าหัวซื่อ เราสิมาถามนะ ยี่ห้อหยังอีกล่ะ <laughs> บ่ทันได้ขายจ้ะ กรอบละ ต้องเจอแจ่วปลาแดก ถ้าเจอน้ำพริกปลาร้า ปัง ถั่วแปบเนี่ย ซุปค่ะ ซุป ซุปร้อนๆ เสียงริยา แดดดี้เป็นกรรมการ ดูสิ ทุกคน กระดูกหมูคือเปื่อยมาก เปื่อยแบบเป็นดาวมาก เนื้อเน้นๆ ลวกปาก ไปก่อนจ้ะพี่น้อง เผ็ดหลายจ้า ขี้มูกเนี่ย เรากินไปต่อบ่ไหวแล้ว สงสารคนดู แต่เพิ่นสิขี้เดียด ไปกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ